ทางป่าไว้เขาแห้ง
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ พบพ้อกับบ่าวโม่งอีกเช่นเคยนะครับเนาะ ช่องยูทูบบ่าวโม่ง ล่ะเบ๋อนะครับเนาะ ตอนนี้มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ หาของป่ากันนะครับ อ้าว พ้อกับบ่าวตาคือเก่าเด้อ นี่ทีมงานมาหาของสูงกันนิดหน่อย
โอ้ย ขึ้นไป โอ้ ดังไฟอู้ ไฟอู้ด้วย พุ่งลงมาอีกเลย ที่ออกอยู่พวกนี้นะ ตรงการ หาหมู แข็งมัน แข็ง โอ้ย แข็งเนาะ
เฮ็ดหยังล่ะ ตำแมงแคงติ นะครับ วิถีชีวิตนะครับ ของไทยสกลเฮานะครับ ใผเคยกินแมงแคงวะนะครับ ลักษณะแมงแคง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะครับ
คนได้ไม้รุด ไม้โซ่เลย
เป็นตามีบ่ล่ะ
บ่มี
ใหญ่มอง ใหญ่มอง นี่โกกนี่ด้านนี้ โอ้ สูงเถอะวะ นายพรานกำลังตีผึ้ง มันมาแล้ว แม่มันมาแล้ว ลงมาข้างล่างเลยวะ สีทรงผมเพิ่งยอมใจได้ใจเถอะวะ
ที่เรียกสีเขียว
ฮะ
กูขึ้นหน้า
ชื่อหยังชื่อบ่าว มันราคาเท่าไหร่กิโลเท่าไหร่ยังอยู่นี่
กิโลละ1,200มั้ง
แมงเคียงอ่ะนะใช่เป็นจังไง แมงเคียงมีจักสี นี่คือสีหยัง
สีขาว
สีขาวแมงเคียงขาว
ครับก็สีลาย
มันอยู่ในต้นจิกนะต้นจิก ลักษณะของต้นจิก
แต่มันบ่อยากมีแล้วนี่เขามาเอาแล้ว
บ่ มันอีกนึงที่เป็นอย่างมีแข้งลาย
โอ้ครับ
เป็นไงเพชรบ่
อ่า ใช่
แซ่บ เนี่ย
บักตาล เหมือนเดิม
เพราะว่ามันเป็นกิโล กิโลละเท่าไหร่ก็1,800มันคือแมงแคงจิกตัวนี้เออแต่ถ้าแมงแคงข้อที่มันอยู่ในต้นคอ
แม่นบอกเออ นะ
กิโลละ1,500 บาทนะครับหากินยากของพวกนี้ เอ้าหมูโทลงมาแล้ว ไวเถอะ ตอนนี้นายพรานลงมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าได้น้อยได้หลายกันนะครับ
เราจะไม่ได้ทำบ่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันตามมา ได้บหลายนะครับเนาะ เป็นรังน้อยเออรังน้อย
ยังมาเที่ยวพร้อมบ่
เอ้ย
ขนาดมันยังไม่มีไข่
นายพรานบอกว่ารังน้อยนะครับเนาะ
เนาะ
ไปเดี๋ยวเรากลับก่อนครับ ถือไว้ก่อนครับใส่ถุงเอา อ่ะ <laughs>
เพิ่งนะ
คบเพลิงเออเอาคบเพลิง ในการไอ้ลมควันเนาะลมควัน เป่าลายๆไปใดหน้ามืด
อืมบ่คือดูด
บ่คือดูดเออ
บ่ละ
<laughs> ใจมึงเนาะ นี่ทำจากใบไม้ใช่ไหมใบไม้เปียกนะครับ
ข้างนึงว่า
นี่มันจะทำเกิดควันขึ้นนะครับ เพื่อเฮาสิ ล้นทางผึ้งเนาะ อุปกรณ์ชาวป่านะครับ ของนายพรานเขา
อืม
อุปกรณ์หากินนะครับ
ประตูมันมีเพลงข่าวของใบเก้นะ ใบมันเก้นะ คือว่าที่บ่มีเนาะไปตีลูกเอ้า
ตอนนี้ครับกลับบ้านก่อนครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศภายในทางไปก่อนนะครับเนาะกลางป่ากลางทุ่งนะครับ
เออ
<laughs> นี่เพียง บ่น่ามีดอก บรรยากาศนะครับ นอนปูป่าเขาทางจังหวัดสกลนคร ทางบ้านห้วยเคียนนะครับ เป็นจังซี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe นะครับเด้อ เดี๋ยวสิมาสิเปิดช่อง YouTube ให้ บ่าวจานห้วยเคียนคนบางแง่อยู่
ครับ เพื่อฮอดนั้นแหละต้องมีเฮ็ดอันอื่นเนาะ
เออ หาอยู่หากิน ครับ บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดี สบายใจ เล่นกับผู้สาวนะครับ ผู้สาวเลย รถเด้อ